มาในปีใหม่ของพวกเรา นับว่าการที่เราต้อนรับ ปีใหม่ ด้วยการบุญการกุศลแนวนี้ จิตใจของพวกเราทุกท่านทุกคน ย่อมได้รับธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง จิตใจที่ได้ธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงแล้ว อยู่ที่ไหนก็เบิกบานอยู่ที่ไหนก็ผ่องใส เปรียบประดุจเหมือนร่างกายที่มีอาหารหล่อเลี้ยง ร่างกายนั้นก็ อิ่ม เบิกบาน สุขสบายกระฉับกระเฉง แตกต่างจากร่างกายที่ไม่ได้รับอาหารเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ยอมอ่อนล้าอ่อนเพลีย กระหายหิว จิตใจของเราก็เช่นกัน จิตใจที่ไม่มีอาหารหล่อเลี้ยง จิตนั้นก็ย่อมเศร้าหมอง ดิ้นรนทุรนทุรายอยู่ตลอด จิตใจที่มีอาหารหล่อเลี้ยง คือบุญ ที่เข้าสู่จิตสู่ใจ จิตใจนั้นย่อมมีความเบิกบานมีความผ่องใส เพราะนั้นหากแม้นเราท่านทั้งหลาย พากันปฏิญาณตัวของเราเองแล้วก็ตั้งจิตตั้งใจ ที่จะสะสมบุญเข้าสู่จิตสู่ใจของเรา ใจของเราสมบูรณ์ด้วยอาหาร คือบุญเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง อยู่อย่างสม่ำเสมอแล้ว จิตนั้นมีแต่นับวันเบิกบานผ่องใส ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ที่สุดแล้ว จิตนั้นแหละจะเป็นผู้พ้นจากกองทุกข์ ได้อย่างแน่แท้ การประพฤติปฏิบัติธรรม จึงเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกท่านทุกคน โดยเฉพาะ การฝึกอบรมของเราอย่างสม่ำเสมอนั้น จะเป็นตัวสร้างสติ ขึ้นมากำกับจิตได้อย่างแนบแน่น คนเหล่านั้น การทำสิ่งใดก็ตามสำคัญอยู่ที่ตัวสติ จะเป็นตัวกำกับเป็นตัวรักษา ถ้าขาดสติกำกับรักษาแล้ว มักจะมีภัยแทรกซ้อนเข้ามา อยู่ตลอด เพราะนั้นตัวสตินี้จึงเป็นตัวสำคัญอย่างยิ่งของการปฏิบัติธรรม หรือการดำเนินชีวิต ในส่วนใดๆก็ตามเถอะ ย่อมมีตัวสตินี้เป็นความสำคัญ เพราะนั้นสติที่จะมีความแนบแน่นขึ้นมา ในการกำกับจิตได้ ก็เพราะพวกเราพากันอบรมฝึกอบรมด้วยความระมัดระวัง จนกระทั่งเป็นความคุ้นเคยแนบสนิทเป็นปกติของจิต ที่มีความระมัดระวัง ตัวสติก็เลยพัฒนาขึ้นมาเป็นตัวสัมปชัญญะ คือรู้ตัวตลอด เมื่อเรามีสติสัมปชัญญะกำกับจิตไว้อย่างแนบแน่นแล้ว การพิจารณาธรรมส่วนใดก็ตามเถอะ จิตจะไม่ปีกแวะออกนอกลู่นอกทาง จะอยู่บนเส้นทางแห่งปัญญาที่คุ้ยเขี่ยแยกแยะพิจารณาเข้าไปอยู่ตลอด เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วการพิจารณาของเรานั้น ก็จะมีความรวดเร็วและชัดเจน เหมือนกับเราเดินไปบนเส้นทาง ตรงแนวไม่ปีกแวะออกนอกเส้นทาง เพราะนั้นจุดหมายปลายทาง ก็ย่อม ถึงได้โดยเร็ว การปฏิบัติธรรมของพวกเรานั้น เมื่อเราฝึกอบรมอย่างสม่ำเสมอแล้ว สติสัมปชัญญะนี้แหละ ที่จะปรากฏขึ้นมา รักษาจิตได้อย่างชัดเจน เมื่อมีสติสัมปชัญญะ กำกับจิตอย่างแนบแน่นแล้ว การพิจารณาทางด้านปัญญานั้น จะเห็นผลทุกครั้งไปในการพิจารณา ปัญญา ที่แนบแน่น อยู่กับการพิจารณา ไม่ปลีกแวะออก นอกลู่นอกทาง การพิจารณาที่มีความชัดเจน ตามสภาพความเป็นจริงนั้น แม้จะมีโมหะ ความลุ่มหลงครอบงำ หนาขนาดไหนก็ตามเลยทนอยู่ไม่ได้ การปฏิบัติธรรมนั้น เราต้องการเข้าไปถึงซึ่งความจริงทั้งหลาย ทุกวันนี้ เราล้วนแต่ปีนเกี่ยวกับความจริง เพราะฉะนั้นความจริงปรากฏขึ้นมาเรามันจึงทุกข์ เพราะความปีนเกลียวกับความจริงนั่นเอง แต่ถ้ามันรู้ตามสภาพความจริงแล้วความจริงจะแสดงออกมาอย่างไรก็เป็นเพียงผู้รับทราบรับรู้เท่านั้น มันไม่มีอะไรปีนเกลียวกันและจะมีอะไรทุกข์เรา เพราะนั้นการปฏิบัติธรรมของพวกเราก็คือการคลี่คลาย สิ่งที่ครอบงำจิต ครอบงำปัญญาของเรา ให้เบาบางจนกระทั่งถึงหลุดออกไป สิ่งนั้นก็คืออวิชชา ที่ครอบงำจิตใจของเรามาหลายภพหลายชาติจนนับไม่ได้ แล้วเราจะปล่อยให้มันครอบงำเราตลอดไปอีกหรือ เมื่อเรามีหลักธรรม อันประเสริฐที่สุด ในสามโลกนี้ก็คือหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้นั่นเอง เป็นเครื่องมือหรือวิธีการที่จะชำระ ตัวโมหะตัวอวิชชา ให้มันหลุดออกไปจากการครอบงำจิต ได้อย่างประเสริฐที่สุด พระพุทธเจ้าท่านได้ชำระแล้วพระสงฆ์สาวกอรหันต์ได้ชำระแล้ว ถ้าพวกเรามุ่งมั่น ต่อการประพฤติปฏิบัติเราก็จะสามารถชำระได้ เป็นรายต่อไปอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นให้พากันตั้งอกตั้งใจ มุ่งหน้าในการประพฤติปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอตลอดไป ตราบใดก็ตามกิเลสยังมีอยู่ในหัวจิตหัวใจเราแล้วอย่าพากันประมาทนอนใจ ตื่นตัวอยู่เสมอ แล้วเราจะถึงจุดหมายปลายทางคือความพ้นทุกข์ได้ อย่างแน่นอน ต่อจากนี้ไปเราจะสวดมนต์ทำวัดเช้ากันนะ ได้เวลาในการสวดมนต์ทำวัดเช้าแล้ว เราจะได้เตรียมจิตเตรียมใจเตรียม ไว้ต้อนรับ วันใหม่ที่จะเข้ามาถึงชีวิตของเรา เราจะเดิน ทางไปบนเส้นทาง นี้ได้ด้วยจิตที่หนักแน่นมั่นคงจิตที่เบิกบานผ่องใส ด้วยการอบรมจิตอบรมใจของเรา เพื่อเตรียมรับเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกประการที่จะเข้ามาสัมผัสในชีวิตของพวกเรา ซึ่งจะไหลเข้ามาสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกาย เข้ามาสู่จิตสู่ใจของเราถ้าเราเตรียมจิตเตรียมใจไว้ได้ดีแล้ว ไม่มีสิ่งใดที่มาครอบงำจิตใจดวงนี้ให้หวั่นไหว ไปกับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นได้ เมื่อจิตมีปกติ หนักแน่นมั่นคง ออกไปเกี่ยวข้องกับสิ่งใดก็ตามจะมีแต่ความแยบคายรอบคอบ นั่นเลยคือปัญญา เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปเราจะสวดมนต์ไหว้พระ ทำวัดเช้า ก่อนที่เราจะมาอบรมจิตอบรมใจของเราเพื่อต้อนรับวันใหม่ต่อไปเอา เราจะสวดมนต์ทำวัดเช้าซะก่อนนะ